ทหารกองร้อยที่ สี่สองหนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจราชมนู ควบคุมตัวชาวโรฮิงญา สิบสาม คนนะคะ เป็นชาย เจ็ด คนหญิง หก คน หลังทั้งหมดโดยสารมากับรถยนต์กระบะ สอง คัน ติดตามได้ที่บ้านพบพระทรายงามในตำบลพบพระ อำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะ ทั้งหมดไม่มีเอกสารการเข้าเมืองมาแสดงแก่เจ้าหน้าที่ จึงถูกควบคุมตัวพร้อมกับคนขับชาวไทย สอง คน หน่วยงานด้านความมั่นคงก็อยู่ระหว่างตรวจสอบกลุ่มชาวโรฮิงญาที่ถูกจับได้นะคะว่ามาจากที่ใด เนื่องจากพวกเขามีถิ่นอาศัยอยู่ในรัฐยะไข่หรืออารากัน การเดินทางมายังพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมาอาจไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ มีรายงานว่ากลุ่มที่ถูกจับอาจจะเป็นกลุ่มชาวโรฮิงญาที่เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเคยผลักดันออกนอกราชอาณาจักร แต่ยังไม่สามารถเดินทางกลับไปในพื้นที่ได้ และตกค้างอยู่ในพื้นที่ก่อนจะว่าจ้างให้นายหน้านำพาเพื่อไปส่งยังมาเลเซียค่ะ